เพิ่นว่าเลขสองนะครับผม ไปแล้วครับ โอ้สวยงามทีเดียวเชียวเลยครับ โอ้ครับโอ้ครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับผม
แม่อุ้ยตายหำ
ผมมองหลายครับผม มีมือบุญครับ นี่คือบั้งไฟผุขนาดนี้ครับพี่น้อง โอ้ อัดเนี่ยแน่เด้อ นี่ครับผมขนาด ทอซีครับผมก็เป็นบั้งไฟกับทอซีครับพี่น้องประมาณแปดสิบ แปดสิบห้าเส้นครับ เป็นบั้งไฟดอกนะครับพี่น้อง ครับอาจารย์สร้างกำลัง
หลอกแต่ไฟคนบ่หลอก
ทำการ
แม่นบ่
เป็นบั้งไฟผุด้วยพี่น้องไฟดอกมาเท่านะครับผม
สร้างแน่บอกคนได้แม่หรอ
ครับ กี่จุดไปแล้วบางหนึ่งครับ
ไปเงียบไปเงียบมันก็คุ้มค่าเรื่องซื้อได้ไง
กี่จุดไปแล้วบางหนึ่งครับพี่น้องโอเค โอ้โห โอ้สอนเขาดีเนาะ มันดีเดี๋ยวงามเลย ตั้งแน่ๆเนี่ย นี่ก็ต้องการฝังลงไปแล้วครับผม เป็นบังผุครับ
ถามมันถามมันแบบนี้มัน
วันนี้ออกพรรษาครับพี่น้องมาจุดสองบังครับ ตอนจุดไปแล้วนะครับ
เอาเปิดไปละเปิดฟ้าหมดเลย
ดูชมก่อน นะครับผม จะเป็นสอน จ้า นี้เลยเหรอ เรามีเรามีชนวนไหมนี่
ตลกติดตั้ง
โอ้นะครับพระเจ้าเฮ็ด
ลูกบอลมันมาถึง
เฮ็ดไปดีครับ
เลิกไปเลย
บังนี่เป็นไม้ไผ่หวานนะครับพี่น้อง นี่ประมาณ ก็เป็นผมประมาณสองสองคืบนะครับ เป็นไฟประมาณทอทอสี่กว่าหรือทอหานี่ครับผม
บ่มีบ่อยู่หน้ารถ อยู่ข้างรถโดยสารนั่น
ไฟผุ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับผม จุดออกพรรษาครับผมปีละเทื่อครับพี่น้อง
โอ้อันนี้ยังปวดอยู่
บังแรกครับผมยังปวดอยู่ครับผม
เขียดเขาขึ้นแน่นอนไหม
โอ้ยเขียดดีเด้
ดินเหนียวแดงเลยอ่ะ
ว่ามันลวดขัน
อัดเลยดีขนาดนี้
ครับ
โอ้ย
บังแรกที่จุดไปเมื่อกี้ครับผมบริไทยพี่น้องเบิ่งครับนี่ตะบังซองอยู่ไทยเบิ่งครับ
อืมยังเดือดเลย
เป็นลวดขัน
เฮ้ย
สุดสุดอยู่ในดินครับผมอยู่ประมาณ มาเจ็ดประมาณสี่สิบเซนเนาะ
ไปเอามาแล้วบ่
ประมาณสี่สิบเซนอ่ะ
เอาตัวนี้นะใส่นี่
คือประมาณช่วงช่วงเกือบเมตรนะครับผม
บึ้มเลยทีเดียว ไอ้
หาอีกฝั่ง
ญาติพี่น้องถ่ายอีกแค่เครื่องชั่วโมงนะครับ
เขียดเพิ่น
ตอนนี้
กับว่ารู้ครับเป็นเขียด
ถ่าย
มองดูเป็นคล้ายๆปูนแดงนะครับพี่น้อง
ขาขี้มืออยู่
ปูนเก่าหรือเปล่าไม่รู้
ขี้มือเฮียอยู่ตอนนี้
ใช่ปูนเก่านะ
ใคร
เอาลูกบอลมา ทำไมนวล
โอ้ยเพิ่มตำรวจ
อย่างเดียวนี้
ดูสิไป เอาลูกมือเอาลูกปืนเอาลูกปืนมาป่ะ แต่มันให้กูนี่ที่ไหนเออ
มาคนถ่ายไปเลย
ให้จะมันให้กูนี่ที่ไหน
เดี๋ยวของข่อย
ของไผ่
ไม่หนุ่ย
เออนั่นแหละอุ้ยมันมันไหวโพดเอาเอา
ยาวพอแล้วครับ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 
สาบนเศร้าอยู่ปลอดภัยอันดับหนึ่งถอยมาครับถอยมา
เอาจูดใส่หางมันไฟอันที่
ได้แหละอันนั้นไปแก็บ
มันให้มันจูดใส่หางไฟอันที่
ขอให้ท่านโชคดี
จูดใส่หางไฟอันที่เอา
เอาละครับผมพร้อมเลยได้ป่ะนี่ไป อย่าไปไกลครับพี่น้อง
ถอยมาครับถอยมาปลอดภัยอันดับ
บังสองนะครับเด้อ สุดจัดเลย บังความงามครับพี่น้อง บังความงามครับพี่น้อง สวยงามบ่ครับ เป็นบังไฟดอก ทอสี่ถึงห้านะครับผมประมาณแปดสิบเส้นครับ เป็นผู้ปัญญาชาวบ้านครับถ้ำครับผม จุดออกพรรษาบ้านเฮานะครับ บนดอกเลยครับพี่น้องเด้อสวยงามบ่ การพุ่งสูงไปประมาณสามเมตรครับ ประมาณสามเมตร สี่เมตรครับ ห้าเมตรครับ เราเห็นแท่งประปาป่ะครับสูงตัวแท่งประปานะครับ ผมว่าเลขสองนะครับผม ไปแล้วครับ โอ้สวยงามทีเดียวเชียวเลยครับ โอ้ครับโอ้ครับพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอดครับ โอ้ครับพี่น้องรถความสูงครับ โอ้สวยงามครับผม ครับเบิดควันนะครับผม เบิดมือเรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้เก่งดีครับ ผู้ปัญญาชาวบ้านครับพี่น้อง นี่ครับบังสอง